สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Car Today ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารยานยนต์เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยตลาดรถเล็กกันครับ B-Segment หรือว่า Eco Car นั่นเอง ที่เกิดระอุขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อ Toyota เลือกไทยเป็นฐานที่แรกในการเปิดตัว Toyota Yaris Ativ Generation ใหม่นั่นเองครับ โดยจะมาแทน Generation ที่แล้วที่ครองตลาดมายาวนานถึง เก้า ปีเลยนะครับ และตั้งแต่เปิดตัวมายังมียอดจองทะลุ หนึ่งหมื่น คันไปแล้ว และงานนี้นะครับหมายมั่นปั้นมือว่าจะโค่นเพื่อนร่วมชาติอย่างเจ้า Honda City Generation ที่ ห้า ที่ครองตลาดก่อนหน้านี้ไปให้ได้นะครับ วันนี้เราจึงจับ สอง เก๋งเล็กรุ่นท็อปนะครับ เครื่องยนต์เบนซินมา Face to Face กัน เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับ โดยเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของเจ้า Toyota Yaris Ativ รุ่น Premium Luxury กันก่อนเลยนะครับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดในสไตล์ของ Fastback Sedan ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ สาม ห่วงขนาดใหญ่ในชุดกระจังหน้าสีดำเงาทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ พร้อมวัสดุตกแต่งช่องดักอากาศด้านหน้าและก็กันชนด้านหลังสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี และก็ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี Light Guiding ในโคมเดียวกัน แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี มาให้นะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมกับยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่วิ่งแบบ Sequential เสาอากาศครีบฉลามนะครับ กระจกมองข้างสีดำเสริมอารมณ์สปอร์ตเข้าไปอีก ส่วนทางด้าน Honda City Turbo รุ่น RS นะครับ หล่อคมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในชุดกันชนหน้าทรงสปอร์ต กระจังหน้าสีดำ Glossy Black และยังมีสัญลักษณ์ RS ในชุดกระจังหน้าด้วยนะครับ กระจกมองข้างทรง Spoon ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวไปในตัวด้วย เสาอากาศครีบฉลามสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีก พร้อมกับล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด สิบหก นิ้ว รัดมากับยาง หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ทางด้านท้ายรถนะครับ มีไฟท้าย แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังแบบ Glossy Black นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ RS ติดมาในชุดกันชนหลังสุดเท่ด้วย เมื่อเทียบกันในด้านของมิติตัวถังรถนะครับ ทางฝั่งของ Toyota Yaris Ativ รุ่น Premium Luxury เนี่ยมีความยาวถึง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อกว้างอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัมครับ ทางด้านของ Honda City Turbo รุ่น RS นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อกว้างอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมครับ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ Yaris Ativ แล้วก็ City Turbo RS ได้เปรียบเสียเปรียบกันในบางจุดนะครับ ตั้งแต่ความยาวทาง City ยาวกว่า Ativ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร City มีความกว้างกว่า Ativ แปด มิลลิเมตร Ativ สูงกว่า City สิบสาม มิลลิเมตร Ativ มีระยะฐานล้อกว้างกว่า City อยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงใต้ท้องรถนะครับ Ativ สูงกว่า City อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ Ativ ได้เปรียบนะครับ น้อยกว่า City อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม ส่วนความจุถังน้ำมันนะครับ เท่ากันอยู่ที่ สี่สิบ ลิตร นั่นเองครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นนะครับ Yaris Ativ รุ่น Premium Luxury เน้นความหรูหราตั้งแต่แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ คล้ายกับ Toyota Veloz นะครับ หุ้มหนังสังเคราะห์ Premium Soft Touch นะครับ เบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีแดง พร้อมกับชิ้นตกแต่งภายนอกสีดำแล้วก็เทาเมทัลลิกนั่นเองครับ มาพร้อมกับจอสัมผัส เก้า นิ้วดีไซน์ลอยตัวนะครับ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี และก็ลำโพง หก จุดจาก Pioneer พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านนะครับ มาตรวัดดิจิตอลแบบจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว มีเบรกมือไฟฟ้า อี พี ดี พร้อมกับ Auto Brake Hold มาให้นะครับ ส่วนระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมกับระบบตรวจจับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แถมมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญยังออกแบบวางแก้วน้ำ สี่ ตำแหน่งให้มีขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับกระจกแต่งหน้าขนาดใหญ่พิเศษพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาว ปิดท้ายด้วยความพิเศษในรุ่นท็อปนะครับ ให้ไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี ออกแบบติดตั้งอยู่บริเวณแผงหน้าปัดนะครับ แล้วก็แผงประตูมาให้ด้วย ทางด้าน City Turbo RS เน้นความสปอร์ตด้วยโทนสีดำแดง ข้าวของที่ติดรถมาอาจจะไม่ได้เยอะเท่า ATIV Premium Luxury นะครับ ตั้งแต่แผงคอนโซลหน้าแบบ Piano Black มือจับประตูด้านในตกแต่งเป็นแบบโครเมียม มาตรวัดเรืองแสงสีแดงพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay สั่งการด้วยเสียง Siri เพื่อสื่อสารระหว่างคนกับรถด้วย Honda Connect ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน พร้อมกับปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียง ปุ่มรับและวางสายโทรศัพท์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ซึ่งไม่มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่า Ativ นั่นก็คือมีระบบไล่ฝ้ากระจกหน้ามาให้ เบาะหนังกลับดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง เสียดายเบรกมือยังคงเป็นคันโยกนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ที่เด็ดกว่านั่นก็คือ City มีรีโมทสั่งงานสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับเปิดเครื่องปรับอากาศ ซึ่ง Yaris ไม่มี ในด้านของขุมพลังนะครับสำหรับ Yaris Ativ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่หมดทั้งภายในและภายนอก แต่ขุมพลังกลับเลือกใช้ขุมพลังเดิมรหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี เป็นแบบเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ สี่ สูบ Dual วี วี ที ไอ อี แต่พัฒนามาใหม่ให้มีเรี่ยวแรงมากขึ้นนะครับ เป็น เก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมกับแรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันส สี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับก็คือ Eco Normal แล้วก็ Power ที่สามารถปรับเปลี่ยนบนพวงมาลัยได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งดูจากตัวเลขแล้วจากที่ได้ลองขับต้องยอมรับเลยว่าอัตราเร่งเป็นรองเจ้า City Turbo RS อย่างชัดเจน ทางด้าน Honda City Turbo RS นะครับดูเหมือนจะมีภาษีทางด้านพละกำลัง ถึงแม้ว่า ซี ซี จะน้อยกว่า ATIV อยู่ที่ สองร้อย ซี ซี กับเบนซิน VTEC Turbo หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบ รหัส พี หนึ่งศูนย์ เอ หก นะครับ ซึ่งให้พละกำลังแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ พร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift แล้วก็มีโหมด Eco ไว้ให้ด้วย โดยที่เจ้า Honda City นะครับยังคงเป็นรถแรงที่สุดในกลุ่มตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่จัดมาก แต่ว่าปลายนี่ให้ความไหลลื่นนะครับ แถมเกียร์ ซี วี ที ลูกนี้ยังขับสนุกไม่ลากรอบทิ้งขว้างอีกด้วย มาถึงระบบการสะเทือนของทั้ง สอง รุ่นกันดีกว่านะครับ ทางด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลงเหมือนกัน แต่ทางด้านหลังจะเป็นแบบคาน Torsion Beam นะครับ แล้วก็คอยสปริงพร้อมกับเหล็กกันโคลงสำหรับเจ้า Yaris Ativ ส่วน City Turbo RS นะครับ จะเป็นแค่คาน Torsion Beam อย่างเดียว โดยทั้งคู่จะใช้พวงมาลัย Power ไฟฟ้าแบบ อี พี เอส รัศมีวงเลี้ยวของ Ativ จะแคบกว่าอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตร ส่วนของ City นะครับอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เมตร นั่นเองครับ ปิดท้ายด้วยระบบความปลอดภัยนะครับ ทางฝั่งของ Yaris Ativ Premium Luxury ให้เยอะกว่า City Turbo RS โดยเฉพาะ Toyota Safety Sense ที่มีมาให้ตั้งแต่ไฟหน้าอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมกับพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี ไปจนถึงระบบควบคุมความเร็วแปรผันนะครับ Adaptive Cruise Control นั่นเอง เป็นแบบ All Speed ด้วย ระบบเตือนมุมอับสายตา และก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ ให้มาแบบครบๆกับกล้องมองภาพรอบคันนะครับ และยังมีพวกฟังก์ชันพื้นฐานการขับขี่ อย่างเช่นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ เอช เอ ซี และยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก จุด ส่วน Honda City Turbo RS นะครับ กลับไม่มี Honda Sensing ซึ่งไปให้อยู่ในรุ่น อี เอช อี วี แต่ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ระบบเบรกและก็ป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ดิสเบรกล้อหน้า แล้วก็ดรัมเบรกล้อหลัง ระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และมีเพียงกล้องมองหลังนะครับ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดานะครับ ไม่ได้แปรผันตามคันหน้าเหมือนเจ้า Yaris Ativ สุดท้ายคือราคาค่าตัวนะครับ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยทางฝั่งเจ้า Toyota Yaris Ativ Premium Luxury มาในราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และยังมีสีภายนอกให้เลือกถึง เจ็ด สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีส้ม Spicy Scarlet ไหม สีขาว Super White สีเงิน Metallic Stream สีเทา Urban Metal สีแดง Red Mica Metallic สีดำ Attitude Black Mica และสีขาวมุก Platinum White Pearl เพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาทสำหรับสีขาวครับ ส่วนทาง Honda City Turbo RS มาในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งแพงกว่า Yaris อยู่ ห้าหมื่น บาทนะครับ และยังมีสีภายนอกให้เลือกเพียง ห้า สีได้แก่ สีแดง Ignite สีขาว Platinum สีดำ Crystal สีเงิน Luna และสีเทา Modern Steel นะครับ สีขาว Platinum ต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท และก็สีดำ Crystal ต้องเพิ่มเงิน หกพัน บาทครับ บทสรุปของทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากส่วนต่างราคาค่าตัว ห้าหมื่น บาทแล้ว บวกกับความสดใหม่ของเจ้า Toyota Yaris Ativ Premium Luxury รวมถึงออปชันที่ให้เยอะกว่า Honda City RS Turbo นะครับ โดยเฉพาะในด้านความปลอดภัยนะครับ Toyota Safety Sense มี Adaptive Cruise Control ให้ดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็กล้องมองภาพรอบคัน บวกกับเบรกมือไฟฟ้ากับระบบ Auto Brake Hold รวมถึงไฟ Ambient Light ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เหนือกว่า Honda City และก็คู่แข่งในกลุ่มเดียวกันนะครับ มีเพียงสิ่งเดียวที่ Yaris ดูด้อยกว่าเจ้า Honda City นั่นก็คือความแรงของขุมพลังที่ขับสนุกคนละ feel เลยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ข้อมูลของเราพอจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหารถ City Car สักคันไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญก่อนตัดสินใจอย่าลืมไปสัมผัสและทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจกันด้วยนะครับผม